เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ได้พบคนที่หยอดยาหยอดตาผิดประเภท บางครั้งอาจจะเป็นยาแต้มสิวเอามาหยอดตา หรือบางครั้งอาจจะเป็นยานวดเอามาหยอดตา ทำอย่างไรเราจะเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ มาพบกันนะคะ ว่าเราจะจัดการเรื่องนี้ได้อย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.tulaya Community ค่ะ เคยมีหลายครั้งที่คนไข้มาหานะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าหยอดยาผิด อันนี้แบบน่ากลัวมากเลยนะคะ คือเอาไอ้ ครีมที่มีลักษณะของ ยานวดนะคะ แล้วลักษณะเหมือนขวดยาหยอดตาเลยนะ เอามาหยอดยา อันนี้จะเจอในคนอายุเยอะ แต่เร็วๆเนี้ยเพิ่งมีน้อง ซึ่งอายุไม่มากเลยนะ หยอดยาผิดโดยที่เอายาแต้มสิวมาหยอดตานะคะ ทำให้ตกใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงดีอ่ะ เราจะต้องเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังว่าเอ๊ะเราจะป้องกันการที่เกิดหยอดยาผิดได้อย่างไรนะคะ ข้อแรกเลยจะต้องแยกยาไว้นะคะ ยาที่มีลักษณะที่ชื่อพ้องมองคล้ายต้องแยกให้ชัดเจน ยาหยอดตาเอาไว้ส่วนหนึ่งยาแต้มสิวไว้ที่หนึ่งนะคะ หรือว่ายานวดที่มีลักษณะที่ขวดคล้ายคลึงกันเนี่ยก็เอาไว้อีกที่หนึ่งนะคะ ก่อนใช้ยาหยอดตาต้องเช็คเสมอว่านี่คือยาหยอดตาชื่อนี้ที่คุณหมอให้นะคะ และนอกจากเช็คชื่อแล้วเช็ควันหมดอายุก่อนที่จะหยอดตาก่อนที่จะใช้ยาเสมอนะคะ สิ่งเหล่านี้หากหยอดผิดนะคะ ก็จำเป็นจะต้องรีบล้างเลยนะคะ ด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำตาเทียมหยอดปริมาณมากเลย เพื่อทำให้ช่วยเจือจางสิ่งที่เราหยอดผิดนั้นเข้าไปนะคะ แล้วรีบพบจักษุแพทย์ ขอให้ใช้ยาด้วยความระมัดระวังเสมอสำคัญมากนะคะ บางครั้งยาอาจจะทำอันตรายให้ได้ หรือสิ่งที่หยอดผิดนั้นอาจจะรุนแรงกว่าที่คุณคิดค่ะ เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน ขอให้ระมัดระวังการหยอดยา อย่าหยอดยาผิดเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับ EP หน้าเรามามองดูว่าหลังจากรักษาสายตาแล้วไม่มีแว่นแล้ว คุณมีความสุข มีความฟินในชีวิตอย่างไรบ้าง แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ